เว้ยบักพริกมึง มาเป็นมาเป็นหน่วยก้อนหมู่ฮะเว้ยเว้ยเว้ย หมู่เขาว่าท่านเป็นอยู่ค่ะแม่นคนว่าที่สีพออ้อมน้ำบ่ท่านได้นี่เด้อ สะดิ่งคัก <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ไปจังใดกับว่ามุมสวนนะครับ แดดร้อนขนาดมื้อนี้ เอ้น้อ ขอ บ่ฮ้อนบ่แดด <laughs> โอ้ยพุ่นล่ะ ได้พ่อเดือนไปคือพ่อนี่พ่อ ฮะ อืมเกือบเดือนแล้ว อืม แต่ว่าขันขันใหญ่ซ้ำนี่ซัดลงลงข้าวเดียวเนาะพ่อเนาะ ครับ เออสิได้เอาหญ้าออกยุ่มบ่นี่
เอาหยามยังบ่อนอยู่
โอ้
มันลงมันได้
อ๋อให้มันลกให้ให้ให้มันแก่กว่านี้จักหน่อย
มันลงไง
ลกเอาบ่พ่อ
ลงมันเรียกม่วนลงแก่
อืม
ไม่ก็ถูกไม่
โอ้สำบายครับนี่น้ำเสมอเนาะ เออ ก็เป็นเฮ็ดห้องไว้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
เฮ็ดห้องเฮ็ดร่องไว้
ลงฝนมาผมได้บัด
อืม
ผมหอง
ได้ใส่ปุ๋ยไปพ่อนี่ซ้ำนี่
ใส่ใส่แล้วปุ๋ย
ฮะ
ใส่
เออใส่แล้วใส่หนึ่งแล้ว
ใส่ทิ้งแล้ว มันยังฝุ่นที่บัด
วันนี้ยังขี่ไก่ขี่งัวขี่ควาย
ขี้งัวเอาเนี่ย
เออขี่งัวเนาะ
ขี้งัวใส่
แต่ว่าขี่ไก่นี่บ่ได้ขาดบ่พ่อเฮ็ดจังได
ขี้ไก่บ่ได้ใส่ที่
ฮะ
ขี้งัวเลย
ที่มีแต่ขี้งัวสิใส่โอ้งัวเจ้าของเนาะ
ขี้ไก่ใส่มันก็
เพราะว่าเพราะว่าเฮามีมีงัวอยู่แล้วเนาะ
ขี้ไก่ใส่ ขี้งัวใส่ซ้ำซื่อๆนี่มวยขี้งัว
อืม นั่นบ่สีงัวใส่
ขี้งัว
โอ้งามอีหลีครับพุ่นล่ะ
ซ้ำเข้าเดียวกันเลย
งามกว่าขี้ไก่ครับ ปลูกพร้อมกันบ่ฮะอันนั้นก่อนอยู่
ตัวนี้ปลูกก้อนปลูกขึ้นดุน
ที่
อืม ปลูกมัน
อืม ครับ
ตัวนี้หอยอยู่หลังตัวนี้ ตัวนี้ก็ปลูกก็
อันนี้คือวิธีการบ่ให้นกลงมา ลงมารบกวนเนาะพอเนาะ นี่ครับก็คือตัวนี้ครับนี่ ตัวนี่ที่ห้อยไว้นี่ครับ นก มาเห็นกับสิบ่บ่บ่กล้าลงมาเลยครับนี่ โอ้เป็นเคล็ดลับ เป็นวิธีการที่ได้ผล ล้านเปอร์เซ็นต์มันบ่พอ บ่กล้าเข้ามาใกล้เลยบ่ต่อ
บ่กล้าเข้ามาใกล้แล้ว
เออนี่ครับ
อย่างนี้
เพิ่นได้ซากนกมา ครับ
อย่างโง่
นกกระตะโดดแล้วได้ครับนี่ จะเป็นซาก
หลายอย่างแตกทำเลย
ครับ
แตกร่าง
แสดงว่าบ่บ่บินมาผ่านจักตัวเลยว่าต่อพอ
ก็ผ่านแล้ว
เออบ่กล้าผ่านบ่กล้าลงมาถึงว่า กลับมาเขาก็สิจอบคือว่าสัญชาตญาณของเขามันสิเห็นไก่เลยครับนก กันเห็นก็สิบ่ลงมาเลยครับบ่มารบกวนเลย นี่แหละครับวิธีการได้ครับเด้อพูดเลยครับ เอาหยังห่างไว้กับกับบ่อยู่เด้อครับนี่เฮาเฮาได้มาจังสิมาห้อยไว้เลยครับ รับรองว่าบ่ลงมาก็แล้วกัน เนี่ยครับ นี่ครับ
มันพังโคตรเก่งหมดแล้ว หอยมาเนี้ยหมดแล้ว
เป็นป่าเขาป่าน้ำก็มีจังซี่เฮาเฮ็ดไว้ก็ดีเนาะพอเนาะ
นี่ก็
เออคันคันเป็นเขาหน้าแล้งหน้าหยังเขาหน้าปังสิครับตรงว่าอ่ามีเจ้าของเจ้าของเฮ็ดอ้อมย่อมย่อมเดี๋ยวนี้โลกนกสิมาลุ่มเลยเลยครับ
มันก็จับอยู่เขาก็เก็บไปเลยลูกมันเขาเอาไปปลูกไว้
เออ
น้ำปลาเขาห้อน
บ่ต้องไปเปลียงเงินซื้อบังกะพวกบังเอ่อประทัดหรอกครับนี่
อย่างงูเลย
เออ บังกะพวกตัวแดงกับวื่นบัดเดียวมันก็นะกลับขึ้นมาคือเก่าเด้ครับ อันนี้ถ้ามันเห็นจังซี่แล้วมันสิบ่มาเลยครับนี่
เว้นมาเลย
เนี่ยครับ นี่ครับ ของปลอม เออ ของปลอมลงสิว่าเห็นเห็นมากบ่มาเลยหรอก
ลูกเจ้าว่ายิ่งไม่พอหายิ่ง
เออ เฮ็ดหุ่นไล่กาไว้มันก็บ่อยู่เด้เนาะพอเนาะ
อย่างนี้พอพอจะให้ปลูกแค่ข้าวโพด ลูกที่ข้าวโพดหลายเลย เนี่ยจังนั้นเห็นเราปลูก นั่งนั่ง เห็นบ่
ที่เห็นนี่พอเฮ็ดก็เฮ็ดนำ
เห็นน้ำ
เออบ่เฮ็ดนำได้ได้ผลเนาะเฮาบ่เฮาบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์เด้เนาะพอเนาะบ่แพงเด้ล่ะ
เนี่ยเห็น
เจ้าหามาใส่โลด
หามาใส่หลาย
<laughs>
เออร่างตัวใหญ่หอยต้นต้น
เออ
เอาไว้เงี้ยนมัน
แต่คันไก่นี่ห้อยไว้มันมาคันเอาไก่ห้อยไว้มันนั่งสิมักลงมาเด้เนาะเฮ้ย
ไก่มันย่างเด้อ
มันบ่ย่างเราสิลงมากินกันแล้ว
มันย่านกันเด้เนาะ
<laughs> เออครับ
มันก็ย่านคือกัน
นี่ครับกับหน่วยมันสุกหน่วยสุกแล้วคือเก็บเก็บมาตากแดดไว้นี่ครับ เฮ็ดแนวก็ได้ บักพริกเป็นบักพริกแห้งโอ้แต่ว่าเผ็ดขนาดนี้พี่น้อง เผ็ดครับผมซิมเบิ่งแล้วครับ เผ็ด นี่ครับ ในมือใหญ่ขึ้นนี่ลิ้นบักพริกบ้านเด้อครับพี่น้อง บอกแล้วมันอยู่กับคนปลูกอยู่เด้อครับพี่น้อง พริกนี่ก็ได้นี่แม่ มันแม่นหยังเดี๋ยวนี้เฮ้ย เออ เบิ่งหน่วยบักทั่วบัด สองหน่วยพอกันต่ำ โอ้ย ต่ำแค่สองหน่วยนี่พอเลยนี่ ทั่วนี่ครับ บ่มีแนวไปครับพี่น้องเลาะหัวเลาะสวนที่เก่าแหละครับพ่อผมกับ พาพี่น้องมาเล่น อยู่แต่ในบ้านนั่นก็โอ้ย โอ้ยมาเป็น ก็แม่นคนสะดิ่งจะตายไป <laughs> หมู่เขาบ่ทันได้เป็นหยังตัวของพ่อเป็นหน่วยหรอก มันคนมันเขี้ยวคัก พี่กกนั่นครับพี่น้อง จี ขี่พอว่าน้ำกับว่าท่านเลยน่ะ <laughs> แข้ง เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องโอ้ยงามหลายบนละอ่อนซ้อมเบิ่งเบิ่งพริกอัน นี่ครับ มาแข้งกระโพกกระโพกเบิ่ง แห้งดอกเก็บเท่าไรแห้งดอกบัดนี้ เขียวพ่วง พูดแล้วครับ เบิ่งเอาให้นี่บักน้อยบักพริกโอ้ย ปวดเหลือแล้ว ปวดแล้วครับ อุ้ย สามเมตรเลยครับนี่ ความสูงนี่ ความสูงสามเมตร ไม่จะพลาด พูดแล้วครับผมยกสุดแขนเลยครับนี่ ผมซ่อนมวย คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะครับพี่น้องขอจบคลิปแค่นี้เด้อครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณที่ติดตามรับชมครับคุณใบกะเพราของแท้ มาเบิ่ง เบิ่งใบกะเพราของแท้รู้นี่ <laughs> ของแท้เด้อนี่มันของปลอมเด้อนี่ เอ้ยบักพริกมึง มันเป็นมาเป็นหน่วยก้อนหมูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมูเขาว่าท่านเป็นอยู่ค่ะแม่นคนว่าที่สีพออ้อมน้ำบ่ท่านได้นี่เด้อ สะดิ่งครับ <laughs>